เดี๋ยวขอกางให้ดูแบบเต็มสูบ ใครใครนอนนอนใครใครนั่งนั่งแน่นของมะนาวไม่ใช่แน่นแบบแน่นแข็งนะลูกค้าเราต้องคุยกันก่อนผ้าที่ลูกค้าเห็นตัวอยู่ตอนนี้คือผ้าที่โชว์อยู่แบบนี้ผ้าฮอลแลนด์เขาจะมีความนุ่มสบายผิวเขาจะมีขนสั้นๆนั่งแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะตัวแล้วเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในหนึ่งนาทีกันนะคะคลิปรีวิวหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์เนี่ยเราจะทำมาเพื่อให้ลูกค้าได้เจาะลึกถึงเฟอร์ชิ้นนั้นๆที่ลูกค้าอยากจะดูอย่างเช่นลูกค้าอยากเจาะลึกเรื่องโซฟาสักรุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็จัดทำคลิปให้ได้ก่อนหน้านี้เรารีวิวไว้หลายรุ่นมากตู้ครัวตู้กับข้าวงานโต๊ะอาหารชุดห้องนอนเราจัดให้แล้วในหนึ่งนาทีวันนี้ขอเปลี่ยน feel มาเป็นหมวดโซฟากันบ้างล่าสุดเราเพิ่งปล่อยคลิปเป็น vlog ไปเรื่อยนะคะเป็นช่วงที่นิยมมากของลูกค้าร้านเรา vlog ไปเรื่อยคือเป็นคลิปรีวิวสินค้าโซฟารุ่นขายดีสิบสองรุ่นภายในร้านของเราวันนี้ที่มะนาวจะมาเจาะลึกมีหนึ่งในนั้นด้วยอ่าขอแอบกระซิบแอบขายกันนิดนึงตัวนี้ก็อยู่ในคลิปด้วยนะคะสามารถดูย้อนหลังได้เลยที่ vlog ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นวันนี้มะนาวจะพาไปรีวิวน้องโดมิโนเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่เพิ่งมาเมื่อประมาณช่วงต้นถึงกลางปีแล้วขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามากบอกเลยว่าโดมิโนของเราเนี่ยแน่นแบบมีคุณภาพมีคุณภาพแบบไหนไปชมกันค่ะ ก่อนที่จะมาเริ่มเจาะน้องโดมิโนนะคะมะนาวต้องบอกก่อนเลยว่าเราได้จัดทำคลิปรีวิวเนี่ยมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนาที vlog ไปเรื่อยหรือคลิปโปรโมตต่างๆเขาเรียกว่าทำตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่แล้วซึ่งสินค้านะคะอย่างงานเฟอร์เนี่ยนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคาไปตามแล้วแต่ช่วงกาลเวลามันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะฉะนั้นแนะนำว่า inbox มาสอบถามกันก่อนจะได้ไม่งอนกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่โดมิโนขอเริ่มที่อย่างแรกก่อนเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้แน่นอนคือ feeling อันนี้มะนาวต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวชี้วัดความรู้สึกการนั่งเนี่ยคือคนนี้นั่งอยู่คนเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูสำหรับโซฟาตัวนี้ อ่ะพอลองนั่งแล้วเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่าโซฟาฟังก์ชันส่วนใหญ่พอน้องมีฟังก์ชันมีนู่นนี่นั่นเพิ่มแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เนื้อนั่งเนี่ยไม่นุ่มเท่าโซฟารุ่นคลาสสิกทั่วไปแต่ขอบอกเลยว่าพอนั่งไปแล้วเนี่ยมะนาวไม่ได้รู้สึกว่าหัวเข่าเนี่ยโดนโค้งหรือว่านั่งไปแล้วเนี่ยช่วงก้นช่วงขาเนี่ยโดนโค้งไม่มีความรู้สึกนั้นเลยรู้สึกเป็นลักษณะเป็นแน่น firm กระชับแน่นของมะนาวไม่ใช่แน่นแบบแน่นแข็งนะลูกค้าเราต้องคุยกันก่อนแน่นของมะนาวคืออาจจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างแน่นเมื่อเปรียบเทียบกับโซฟาที่เป็นรุ่นคลาสสิกน้องคลิกที่ตัวนุ่มๆที่มะนาวเคยกระโดดเดี๋ยวจัดทำคลิปรีวิวแยกให้ลองเปรียบเทียบกันได้แต่ตัวเนี้ยนั่งไปคือไม่ได้แข็งนะไม่ได้นั่งแล้วแผ่นเขาเรียกว่าไม่ได้นั่งแล้วที่นั่งสตาร์ฟอยู่กับที่เป็นแผ่นตรงนะเขายังมีการรับสรีระอยู่แต่เขาทดแทนด้วยสิ่งหนึ่งค่ะก็คือตัวที่พิงมะนาวรู้สึกเลยว่าตัวที่พิงเนี่ยนุ่มนั่งสบายมากแล้วก็ ตัวนี้ค่อนข้างสูงทำให้รับช่วงคอช่วงไหล่พอดี อย่างสมมติถ้ามะนาวอยากนอนดูทีวีสักเรื่องเนี่ยมะนาวก็สามารถนั่งท่านี้ได้เลยสบายๆชิลๆบอกเลยว่าร้านเราเนี่ยต่อให้เนื้อแน่นก็แน่นแบบมีคุณภาพ ลองมานั่งเปรียบเทียบได้ อันนี้คือ feeling ตัวนี้อ่ะตัวนี้มะนาวบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะเป็นฟังก์ชัน สิ่งที่ทำได้คือ หนึ่ง มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้ ให้ซ้ายขวาเลย ตรงนี้ พักแขนได้แล้วเปิดเก็บของได้อีก คือใช้งานได้ประโยชน์เยอะมาก ตัวที่ทำแบบนี้สามารถทำได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา และไฮไลท์ของตัวนี้ขอบอกเลยว่าเด่นดังมาก ลูกค้าชอบมาก นั่นก็คือตัวนี้จะเป็นงานลิ้นชักแบบนี้ ซึ่งเหมาะกับใคร เหมาะกับคุณลูกค้าที่บ้านมีพื้นที่จำกัดในเรื่องของหน้ากว้าง สมมติลูกค้ามีโซฟาและแน่นอนว่าโชว์ทีวีต้องเข้า งานโต๊ะวางทีวีต้องมา แล้วถ้าพื้นที่น้อย เวลาเดินเข้าเดินออกบ้านเนี่ยมันลำบาก ยกตัวอย่างเช่นเรายกตัวนี้ออกมาเป็น bed นี่เลย ลูกค้ามี bed ปุ๊บอ่าแล้วข้างนี้ลูกค้าจะมีโต๊ะทีวี ถ้ามีที่น้อยเกินไปแบบเนี้ยลูกค้าก็จะเดินเข้าเดินออกลำบาก เวลาเดินเข้ามาในบ้าน แต่ตัวเนี้ยถ้าลูกค้าอยากนอนทั้งบ้าน ลูกค้าก็ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วพอจะแบบพับเก็บเดินออกสักหน่อย หมดธุระและไม่อยากนอนและหนังจบและ พับเก็บแบบนี้ได้เลย ขอบอกว่าใช้ได้ทั้งบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมลูกค้าจะได้พื้นที่ตรงนี้กลับมาเหมือนเดิม และที่เขาคิดมาให้อย่างที่มะนาวบอก เพราะว่าเขาเป็นตัวนี้ดึงลิ้นชักออกมาแล้ว เลยมีพวกฟังก์ชันตรงข้างๆนี้มาให้เพียบพร้อม แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะลูกค้า ยังไม่หมดเพราะว่าเรามีแขกมาบ้าน แขกไปใครมาห้องนอนเต็ม หาที่นอนให้เพื่อนไม่ได้ หาที่นอนให้ญาติญาติไม่ได้ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ นี่คืออย่างนี้เลย แล้วถ้าแบบว่าโอเค ไม่นอนแล้วขอนั่งดูหนังชิลๆในวันหยุดยาวแบบนี้ นี่ ปรับหลังแบบนี้ แล้วถ้าบอกว่าเอ๊ะ แบบนี้แล้วจะทำอะไรได้อีกลูกค้า เดี๋ยวขอกางให้ดูแบบเต็มสูบ นี่ บอกเลย อันนี้คือกางแบบเต็มสูตร เรียกได้ว่าใครใคร่นอนนอน ใครใคร่นั่งนั่ง นี่ ลูกค้า ลูกค้าหนูขายาวแล้วหนูจิกสุดแล้วนะ ไซส์ร้อยห้าสิบเจ็ดข้างบนก็เหลือข้างล่างก็เหลือนะคะ สามารถนอนได้หรือว่าถ้าไม่อยากนั่งเอนอยากนอนราบเป็นตรงนู้น นี่ ข้อดีของโซฟาเนื้อแน่น ขยับเปลี่ยนท่าง่าย อ่ะ ตัวนี้ ชอบนะ เนี่ยบอกแล้วว่าเหมาะสำหรับบ้านที่มีคนเยอะๆ คุณพ่ออยากนอนคุณแม่อยากนั่ง อันนี้คือจบในตัวเดียว วัสดุ สำหรับโครงสร้างตัวนี้นะคะ เป็นโครงสร้างไม้เนื้อแข็งนะคะ หรือว่าเป็นไม้เบญจพรรณเขาเรียกว่าเป็นวัสดุที่นิยมมาทำโซฟาแล้วทนมากมากจะมีส่วนที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมเท่านั้นที่จะเป็นเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักด้านข้าง หรือว่าพวกข้อพับข้อต่ออันนี้อาจจะต้องเป็นเหล็ก เพราะว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างใช้บ่อยครั้ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าทน ในฐานะที่เป็นคนตอบแชท ใช่ค่ะ เราแอบแฝงตัวมาเป็นแอดมินอยู่พักใหญ่แล้ว น่าจะขายประมาณสี่ สาม สี่ ปีแล้วอะมีลูกค้า มาเคลมในเรื่องของโครงเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เคสเอง จากการขายโซฟาไปเป็นร้อยตัว ซึ่งการที่ลูกค้าเคลมตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากว่าลูกค้าเอาไปถึงแล้วใช้งานแล้วหักด้วยนะ เกิดจากอุบัติเหตุไม่ว่าลูกค้าจะมีเด็กเล็กขึ้นไปกระโดดอะไรอย่างนั้นอาจจะเกิดได้ แต่ถ้าลูกค้าใช้งานปกติแบบเมื่อกี้ที่มะนาวนอนมะนาวนั่ง อันนั้นไม่มีปัญหาเลยค่ะลูกค้าสบายมาก สีสันสวยงามอันนี้คือผ้าฮอลแลนด์ ผ้าฮอลแลนด์คือผ้าที่กำลังมาแรงมากๆในช่วงปีนี้โซฟาเนาะพอพูดถึงโซฟาต้องทิ้งตัวได้ ต้องนั่งและสบายตัว เพราะฉะนั้นงานผ้าฮอลแลนด์คือยืนหนึ่งยืนหนึ่งเลยเพราะว่าคนอื่นนั่งหมด ล้อเล่นค่ะล้อเล่นผ้าฮอลแลนด์เขาจะมีความนุ่มสบายผิว เขาจะมีขนสั้นๆ นั่งแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะตัว แล้วเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา ปกติบ้านเราเนี่ยขาดแต่อูฐเท่านั้น แต่ถ้าใช้ผ้าฮอลแลนด์เนี่ยมันระบายความร้อนได้ดี รู้สึกว่าเอ๊ะบ้านพี่มีเด็กใช้ผ้าอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ มีเป็นหนังไหม เรามีให้เลือก พี ยู ลายไหมจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ถ้าเขาเจอไฟเขาจะมีความเงาสวยสะท้อนไฟมากๆ ใครที่ต้องการดูแลเช็ดทำความสะอาดง่าย และเน้นความสวยงามในเรื่องของสะท้อนไฟมะนาวแนะนำหนัง แต่ถ้าเน้นในเรื่องของความสะดวกสบาย สบายแบบสบายผิว นั่งแล้วสบายผิวไม่เหนอะหนะหนึบหนับตัว เหมาะกับอากาศบ้านเราเป็นผ้าฮอลแลนด์ อันนี้คือผ้าที่โชว์อยู่ ผ้าที่ลูกค้าเห็นตัวอยู่ตอนนี้คือผ้าที่โชว์อยู่แบบนี้ แล้วมะนาวขอบอกเลยว่าลูกค้าร้านเราเนี่ย create สีกันเก่งมาก เห็นโซฟาอย่างนี้นะคะ สีแดงก็มี สีครีมก็มา สีเทาสีน้ำตาล มาครบมาก สามารถขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้เลยสีมาเยอะมากๆจริงๆ Mix and Match ได้ตามใจลูกค้าต้องการ สามารถเปลี่ยนสีได้ฟรี ย้ำค่ะ ร้านเราเปลี่ยนสีได้ฟรีสำหรับผ้าฮอลแลนด์และ พี ยู ตัวนี้ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่เพิ่มเงิน เปลี่ยน base ได้ด้วยนะ base คือด้านไหน base คือด้านฝั่งเล็กตรงนี้ สามารถเลือกได้เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าจัดการใช้งานอ่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบหนัง แต่อยากได้หนังที่มีความพรีเมียมมากขึ้น มีความไฮโซโก้เก๋มากขึ้นมะนาวแนะนำตัวนี้สำหรับรุ่นโดมิโนมะนาวแนะนำเป็นหนังตัวนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นหนึ่งในตระกูลหนัง พี ยู ที่มีความพรีเมียมมากขึ้นหนาขึ้น ยืดหยุ่นสูงมากขึ้น ความหนานุ่ม ลองมานั่งได้เรามีโซฟาหนังนี้ที่ร้านขายดีทุกสี แล้วขอบอกเลยว่าถ้าลูกค้าเลือกรุ่นโดมิโนนี้ แล้วอยากอัปเกรดเป็นหนังตัวนี้ จ่ายเพิ่มจากราคาโปร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อีกแค่ สองพัน บาท ได้เป็นหนัง เอส ที ยู แบบนี้ไปเลย แล้วในราคาที่ลูกค้าเพิ่ม สองพัน บาท ลูกค้าจะเลือกสีอะไรก็ได้ตรงนี้เราไม่จำกัดสีนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถอัปเกรดได้ ใครอยากอัปเกรดเลือกโปรนี้ได้เลย ใครอยากใช้เป็นผ้าเหมือนเดิมเป็นตัวฮอลแลนด์ได้เลยเหมือนกันนะคะ เรามีให้เลือก จากรุ่นนี้ปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อัปเกรดเพิ่ม สองพัน บาท เป็นราคาหนัง เอส ที ยู ให้ แต่ถ้าอยากได้ราคาเดิมไม่อยากเสียเงินเพิ่ม แนะนำเป็นชาร์ตฝั่งนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นอยากเพิ่มอยากอัปเกรดอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล แนะนำว่าให้ลองมานั่งมาลองนอนก่อนได้ โซฟาตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างนะด้านนี้นะ อยู่ที่สองเมตรหกสิบ base ยาวจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบ ตอนที่ดึงลิ้นชักแบบนี้แล้วนะคือเมตรเจ็ดสิบ ถ้าปรับนอนราบเลยก็คือสองเมตรสิบเซนสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้ต้องเผื่อพื้นที่ไว้นิดหนึ่งด้วยความที่ว่าน้องเป็นโซฟา น้องมันเฟอร์ลอยตัว อยากได้ตัวเนี้ยไซส์สองร้อยหกสิบมะนาวแนะนำว่าให้เผื่อน้องขยับขยายหายใจสักสิบเซนประมาณเป็นสองเมตรเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้กำลังสวยอ่ะก่อนจะไปมะนาวขออนุญาตเน้นย้ำซ้ำทวนกันอีกทีหนึ่งถ้าลูกค้าอยากได้เป็นราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมะนาวแนะนำสองชาร์ตนี้เป็นผ้าฮอลแลนด์หนาแบบนี้กับตัวที่เป็นตัวหนังไหมแบบนี้แต่ถ้าใครอยากอัปเกรดเป็นราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็จะเป็นหนัง เอส ที ยู ตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูงสีสวยมากเพราะฉะนั้นสองราคาตัวนี้เลือกได้เลยตามใจลูกค้าชอบค่ะ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของเรามีข้อมูลด้านไหนที่อยากรู้เปิดช่องยังไงขนาดเท่าไหร่ตรงไหนลึกเท่าไหร่ inbox มาสอบถามได้เลยที่เพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์เรายินดีให้ข้อมูลทุกอย่างให้ลูกค้าซื้อกันได้อย่างสบายใจนะคะอย่างที่สองนั่นก็คือในช่องทางการติดต่อในเรื่องของการดูรีวิวการดูคลิปรีวิวแนะนำเป็นเอ่อ ไอ จี ของเก้าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ TikTok ของเก้าเฟอร์นิเจอร์และช่องทางสุดท้ายค่ะเปิดคลิปทิ้งไว้ได้เลยดูกันเลยยาวๆเพลินๆนั่นก็คือ YouTube ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ถ้าชอบสินค้าชิ้นนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามะนาวจะมาทำโซฟาที่เป็นคลาสสิกให้ดูครั้งหน้าใครอยากดูโซฟาคลาสสิกนุ่มแค่ไหนนุ่มยังไงของร้านเราครั้งหน้าฝากติดตามด้วยกับโซฟาน้องคลิกวันนี้ขอตัวพาน้องโดมิโนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์ครั้งหน้าวันนี้มะนาวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ